มันมีที่
สวัสดีครับนะครับวันนี้พ่อนิวนะครับจะมาสอนเทคนิคนะครับงัดยางยังไงนะครับไม่ให้นะครับวงล้อนะครับเป็นรอยนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับที่รักสวยนะครับเดี๋ยว มีนะครับขั้นตอนดังนี้นะครับมีนะครับวัสดุอันนี้คือนะครับ อะไรนะ ทั้ง <laughs> อะไรวะไม่เดี๋ยวไปตัดต่อเอาอะไรวะ
เอาไหมเอาไหม
ชาร์มมิ่ง
โอ้ยเหี้ยจำเหี้ยอะไรกูมึง ไม่ใช่
นี่กระปุกอันนี้น้ำมันเครื่อง แกลลอนน้ำมันเครื่อง
อะไรก็ไม่รู้ครับ
กะลอนกำลัง
<laughs>
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
นะครับเอาใหม่นะครับ
เอาไหม
ก็ อันแรกนะครับอันดับแรกก็เป็นนะครับกะลอนน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ตัดมานะครับเพื่อนะครับลองนะครับเวลางัดนะครับไม่ให้เป็นรอยนะครับเดี๋ยวจะให้ ช่างโอมนะครับงัดให้ดูนะครับมา
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ที่มาเปิดไฟ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
งัดให้ดูสดๆเลยนะครับว่านะครับ มันจะเป็นรอยไหมนะครับ ใครมีเทคนิคยังไงก็แชร์ประสบการณ์ให้ดูด้วยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของพ่อนิวนะครับ
พร้อมเอาพัดลมใส่อันนี้ไหมเนี่ยใส่รถเห็นไหม
งัดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ ขึ้นแล้วนะครับ หรือจะตัดขวดพลาสติกหรือจะตัดอะไรก็ได้นะครับที่มันนะครับ ทนนะครับเหล็กงัดนะครับไม่ให้เป็นรอยนะครับวงล้อนะครับ อันนี้นะครับเป็นรอยนะครับวงล้อ ที่ว่าแลกกันมานะครับ นี่จะงัดให้ดูสดๆนะครับว่า มันจะเป็นรอยไหม นี่ก็ให้น้องงัดนะครับ ได้ไหม
แข็ง ยางแข็งมากเลย
ถ้าไม่ได้ออกไหมนี่เอาสลับกันเนาะ ทางนี้มันใหญ่เด้ นั่นตัวเล็กอยู่กับโอม ไม่งั้นก็เอาตัวนี้งัดก็ได้ เอาใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกก็ เอาขวดพลาสติกนะครับทิ่มเข้าไปข้างๆนะครับ ข้างวงล้อนะครับแล้วก็ ใช้เหล็กงัดนะครับงัดยางนะครับงัดเข้าไปนะครับงัดข้างหนึ่งก่อนนะครับ
เด้ง เด้งมากเลย
ได้ไหม ไม่ได้
มีแต่รอยมาเขาเต็มไหม
ก็เริ่มได้แล้วนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อยางนะครับบางยี่ห้อนะครับ โคตรแข็งนะครับบอกเลยนะครับ ยางในมีขาดนะครับ ใครนะครับที่หัดงัดยางนะครับบอกเลยนะครับยางในนะครับไม่ต่ำกว่า3เส้นนะครับ ไม่ว่าแต่ตอนใส่ไม่ว่าแต่ตอนงัด <laughs> บอกเลยนะครับไม่ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ยาก กว่าจะเป็นนะครับ อาจจะมองนะครับว่ามันง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ มันก็ต้องใช้เทคนิคนะครับประสบการณ์นิดนึงนะครับ อันนี้ก็งัดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ